จากเพชรวิชนานะคะเขาสามารถแชมป์จักรยาน BMX ชิงแชมป์ประเทศไทยนะคะได้สำเร็จเป็นสนามแรก แต่ว่าเมื่อวานนี้นะคะภาพประทับใจก็คือมีผู้ชมนะคะซึ่งเป็นน้องๆจากค่ายอพยพมาดูการแข่งขันด้วยค่ะ จักรยาน BMX ชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสนามที่ 4 นะคะจัดการแข่งขันที่จังหวัดสุรินทร์ในรุ่นทั่วไปชายนั้นอัจชัยมาโยแชมป์3สนามที่ผ่านมาขอถอนตัวกระทันหันค่ะเนื่องจากได้รับบาดเจ็บที่ไหล่ซ้ายแต่ก็ยังคงรั้งอันดับที่ 1 ในตารางคะแนนรวมส่วนมือ2นั้นณรงค์กลิ่นสุราอยู่ระหว่างการเก็บตัวที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะทำให้จากเพชรวิชนานักปั่นดีกรีการแข่งขันยูธโอลิมปิกจากสกลนครนั้นปั่นเข้าเส้นชัยเป็นคันแรกคว้าแชมป์ไปครองค่ะและตอนนี้ขยับมาอยู่อันดับที่ 4 ในตารางคะแนนสะสมที่ 2 เป็นของทัชชัยสิทธิโชคเหล่าทองนะคะที่ 3 ปัญญาพลสอนกล้านักปั่นเจ้าถิ่นจากสุรินทร์ค่ะ ที่สำคัญในสนามนี้ก็ยังมีกลุ่มเยาวชนจากศูนย์พึ่งพิงจากเหตุการณ์ไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชากว่า 30 คนจากอำเภอพนมดงรักนะคะไปร่วมเชียร์การแข่งขันด้วย มีความร่วมมือจากแกนนำกลุ่มเยาวชนคลื่นลูกใหม่ทิวไผ่งามจากอำเภอรัตนบุรีกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งอำนวยความสะดวกแก่น้องๆค่ะ
เห็นเมื่อสักครู่นี้
มาดูจักรยาน
อายุ
สนุก
30 ปีขึ้นไปค่ะนะครับ
มัน
และในโอกาสนี้ขอขอบคุณคุณวิภาดาเหมาะทองหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลจอมพระนะครับ
แล้ว อยากครับ อยากขี่จักรยานครับ
ที่เป็นเกียรติมอบรางวัลให้กับนักกีฬาและก็ขอขอบคุณ
มันดีครับ ได้ออกกำลังกายด้วยครับ
น้องๆเชิญรางวัลเหลืออีกหนึ่งรุ่นนะฮะ
ได้ออกกำลังกายด้วยครับ
วันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วก็พาน้องๆนะคะ มาชมการแข่งขัน
กับในโอกาสนี้นะครับขอขอบคุณ
จักรยาน BMX ในวันนี้นะคะก็เห็นน้องๆเศร้าเสียใจมาหลายวันก็เลยอยากจะสร้างความสุขมอบรอยยิ้มให้กับน้องๆนะคะ
คุณวิภาดาเหมาะทองหัวหน้า พยาบาลโรงพยาบาลจอมพระนะครับ หมดแล้วใช่ไหมครับ
เราก็เลยชวนกันมาสร้างรอยยิ้มให้กับน้องๆอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เหตุการณ์ไม่สงบของ
ผู้กองพรครับ โอเคครับและในโอกาสนี้ขอขอบคุณน้องๆ
แถบชายแดนนะคะ เราก็เห็นน้องๆมีรอยยิ้มเราก็มีความสุขไปด้วยค่ะ
ที่เชิญ เหรียญรางวัลนะครับ
น้องๆเยาวชนกลุ่มนี้มาจากศูนย์อพยพของโรงเรียนโสตศึกษาสุรินทร์นะคะ1ใน 35 ศูนย์พึ่งพิงจากเหตุการณ์ไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชานั่นเองค่ะ และปิดท้ายกันที่รุ่นทั่วไปหญิงนะคะแชมป์เป็นของทักษพรขาวสุวรรณแชมป์เก่า 5 สมัยซ้อนค่ะ สำหรับ BMX สนามสุดท้ายนั้นจะแข่งขันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
มาได้ด้วยนะครับนิชาประเสริฐศรีว่าไงครับนิชาประเสริฐศรีฟิชแมนเฟน มอหูไม่ทันนะครับสิริพัฒน์สอนชาติกำเนิดก็ไม่ทัน